สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My คลิปนี้ครับผมเป็นคลิปของเล่น spoil ภาพยนตร์ครับ หลังจากที่ล่าสุดมีภาพของเล่นออกมาให้เราได้เห็นเพิ่มเติม ถึงตัวละคร Iron Heart ที่จะเปิดตัวใน Black Panther Wakanda Forever เร็วๆนี้ ไปดูกันครับว่าภาพหลุดของเล่นอันใหม่นี้จะมีอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตัวอย่าง Black Panther Wakanda Forever จะถูกปล่อยออกมา มี leak หลุดเนื้อเรื่องเผยว่า Iron Heart หรือ Riri Williams จะปรากฏในภาพยนตร์เรื่องนี้ และเป็นตัวละครสำคัญพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งจากตัวอย่างแรกเราก็ได้เห็นไปแล้วทว่าใน leak หลุดเนื้อเรื่องไม่ได้หยุดเพียงแค่การเปิดเผยเนื้อเรื่องของเธอคนนี้แค่นั้น Iron Heart ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้โชว์ชุดเกราะมากกว่า 1 ชุด แล้วก็ยังทำมาจากไอเทมชนิดพิเศษอีกด้วย จนหลังจากนั้นครับ เราก็เริ่มเห็นชุดเกราะของเธอคนนี้หลุดออกมาเรื่อยๆ ทั้งจากของเล่นบ้าง จากภาพในกองถ่ายบ้าง เลยทำให้ล่าสุดครับ มีภาพหลุดอีกแล้ว จากของเล่นของทางฝั่ง Marvel Legends ที่เผยหลังกล่อง และหน้ากล่องที่มาพร้อมชูรีและเนมอร์ทำให้เราได้เห็นถึง2 character ของชุดหลุดนี้ จากก่อนหน้านี้ ชุดนี้เคยหลุดออกมาแล้ว จากของเล่นเลโก้ที่ดูและพอเห็นเป็นสัญลักษณ์ของ character ของชุดนี้ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากนัก พอมาเป็นของเล่นของทางฝั่ง Marvel Legends ที่โดดเด่นในการทำให้ character คล้ายกับฉบับฮีโร่จริงๆในภาพยนตร์ มันเลยทำให้เราได้เห็นส่วนทรงองค์เอวอาวุธยุทโธปกรณ์รายละเอียด detail ที่ดูสมส่วนมากๆ ต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วมีภาพในหัวขึ้นมาทันทีเลยว่า ในหนังมันต้องออกมาเป็นแบบนี้แน่ๆครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าชุดนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มจากสีแดงเลยครับ ที่ถูกเซตโทนมาในธีมดำแดง ซึ่งมันทำให้ชุดนี้ครับมีความเข้าใกล้การเป็นผู้สืบทอดตำนานไอรอนแมนเข้าไปทุกทีแล้วครับ แต่ทว่าสำหรับผมโดยความที่ Iron Heart เป็นผู้หญิง character ของชุดนี้ ผมว่ามันดันไปคล้ายกับ Iron Rescue ของ Pepper Potts ที่ใส่มาช่วยโทนี่ในศึกใหญ่ Endgame ครับ มันมีความปราดเปรียวใช้ได้เลยทีเดียว แต่ทว่าเมื่อได้เห็น accessory ที่เพิ่มเติมเข้ามาในชุดเกราะนี้ ก็ต้องบอกว่ามันเริ่มที่จะไม่ค่อยไปทาง Iron Rescue แล้ว ดูจากภาพนี้ครับ Iron Heart Mark นี้ติดอาวุธจัดหนักจัดเต็มพอสมควร เริ่มจากสิ่งที่ติดอยู่ด้านหลังครับ ซึ่งดูจากภาพนี้แล้วน่าจะเป็น jetpack เครื่องช่วยบินที่มีลักษณะคล้ายกับ War Machine เหตุผลที่ต้องมีและติดอยู่บนหลังตรงนี้ ก็คงจะเป็นมือทั้งสองข้าง น่าจะไม่ว่างแล้ว เพราะข้างซ้ายก็จัดหนักจัดเต็มไปด้วยกระบอกปืนลำใหญ่ ที่ดูจากลักษณะแล้วมีความคล้ายกับแขนกลปืนพลังโซนิกของเจ้ายูลิซิสครอที่เคยยิงรถไวเบรเนียมพังมาแล้ว ต้องบอกเลยว่าอาวุธของเจ้าครอนั้น เป็นอาวุธที่น่าจะทำอะไรไวเบรเนียมได้มากที่สุดแล้ว และด้วยลักษณะปืนกระบอกนี้ครับที่ Iron Heart ได้ดีไซน์มาสักกระบอกใหญ่เอาการ และมีสายเชื่อมไปหาแหล่งพลังงานจากด้านหลังด้วย ผมว่ามันน่าจะเป็นอาวุธที่เอาไว้พิฆาตของใหญ่อยู่พอสมควรเลยล่ะครับ เพราะดูจากรูปนี้มีส่วนเสริมที่เป็นเหมือนแสงพลัง ที่เป็นแสงสีฟ้า และเกลียวขึ้นล้อมรอบ น่าจะเป็นลำแสงที่ใช้ยิงออกมาจากปืนกระบอกนี้ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ถัดมาดูแขนอีกข้างครับผม ซึ่งดูโดดเด่นน้อยกว่า ดูไม่ค่อยมีอะไร จะว่าเป็นปืนไหมก็ไม่เชิงจะใช่ซะทีเดียว ออกไปทางแนวแนวลักษณะโล่ของกัปตันอเมริกา ที่ครั้งหนึ่งกษัตริย์ทีชาร่าหามาให้ ซึ่งโล่อันนั้นก็เป็นโล่ไวเบรเนียม ที่ดูเหมือนจะมีอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนั่นเอง
ตั้งรับเต็มอัตราศึก และหาโล่ให้ชายคนนี้
นั่นแหละครับ โดยความที่มันมีลักษณะคล้ายแบบนั้น อาจเป็นไปได้ไหมว่าอาวุธที่ติดอยู่ในแขนขวานี้ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นโล่จริงๆ ที่เอาไว้ตั้งรับ และใช้อาวุธหนักจากแขนอีกข้างหนึ่ง ชาร์จพลังจัดการกับศัตรู ในขณะที่บินด้วย jetpack อยู่บนฟ้านั่นเอง ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ นี่อาจจะเป็นอาวุธที่ใช้โจมตีก็เป็นได้ เพราะว่าภาพจากกองถ่ายก่อนหน้านี้ได้เผยภาพนี้ออกมา ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น Mark One ที่ลิลลี่วิลเลียมได้ craft ขึ้นมา แขนข้างนั้นของชุดนั้นครับได้ติดอาวุธเอาไว้ด้วย และดูเหมือนมันจะเป็นอาวุธโจมตีครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นอาวุธหนักพอสมควร หากว่านี่เป็นข้างถนัดของ Iron Heart ครับ ในแขนข้างขวาของชุดสูทสีแดงล่าสุดนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่านี่เป็นอาวุธโจมตีก็เป็นได้ ยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปเลยครับผม หากชุดนี้โผล่มาจริงๆจับตาดูให้ดีๆ เพิ่มเติมข้อมูลกันอีกนิดครับ จาก leak หลุดเนื้อเรื่องของ Black Panther ภาคที่ 2 ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว ว่ากันว่าลิลลี่วิลเลียมจะสร้างชุดเกราะของเธอจากไวเบรเนียมซะด้วย ผมว่าถ้าหากเป็นจริงคงต้องเป็นชุดนี้แล้วล่ะครับ นอกจากนั้นครับ หลังจากที่ชุดนี้ถูกปล่อยออกมา ก็มีผู้คนต่างๆ นานาอดคิดและอดที่จะเปรียบเทียบไม่ได้ บางก็ว่าชุดนี้มีความคล้ายกับ Blockman ที่ครั้งหนึ่งก็เคยมาแจมกันแล้วใน Marvel vs Capcom Infinite
Perfect. I call this baby the Infinity Buster.
หรือจะเป็นอีกคนครับที่โดนเปรียบเทียบซามูส อารัน จากเกม Metroid ที่ตัวชุดเกราะและรูปหน้ากากนั้นมีความคล้ายกันมาก ก่อนที่เราจะไปกันต่อขอขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ กับฟีเจอร์ Skill คอร์สเรียนออนไลน์ที่สอนทุกอย่างของโลกยุคใหม่ มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เลือกมากมาย เช่นการตัดต่อการทำคอนเทนต์ ที่มีตั้งแต่ความรู้พื้นฐานจนถึงขั้น advance สามารถเลือกเรียนตามที่เราต้องการได้ครับ รับโค้ดส่วนลด JoonnerMy ไปเรียนตอนนี้ ในแพ็กเกจสุดคุ้มแบบเหมาๆโดยที่เราจะเลือกเรียนคอร์สไหนก็ได้กว่า 159 คอร์ส หรือจะเป็นแบบประหยัดเรียนรายคอร์ส รับโค้ดส่วนลดนี้ไปลดเพิ่ม 100 บาทได้เลย นอกจากจะได้ skill แห่งอนาคตติดตัวมาแล้ว หลังเรียนจบยังมี certificate รับรองจากคอร์สเรียนให้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจแวะไปชมรายละเอียดกันได้ ในลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ครับผม รอดูกันต่อไปครับผมว่าชุดนี้ที่หลุดออกมาจะจริงหรือมั่ว ชัวร์หรือไม่จะโผล่มาในหนัง Black Panther ภาคที่ 2 หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ผู้สืบทอดตำนาน Iron Man ได้มาเปิดตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ซึ่งผมมองว่าถ้าหากให้ลิลลี่วิลเลียมโดดเด่นสุดๆ ไปเลยในหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ดีแน่ๆ เพราะตอนนี้คาแรคเตอร์ของ Iron Heart ที่เป็นชุดเกราะต่างๆที่โผล่มาในรูปแบบของเล่น ก็มีถึง 2-3 ชุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชุดทางฝั่งของ Funko Pop ที่โผล่มาเป็นชุดเกราะที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก เหมือนกับชุด concept art ที่หลุดมาก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นอีกชุดครับที่หลุดตรงๆมาจากกล้องถ่ายเลยก็มี เป็นชุดที่คล้ายกับชุด Mark 1ของ Iron Heart ใน comic พอสมควร และล่าสุดก็คงจะเป็นชุดนี้นี่แหละครับ ที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นชุดอยู่ในองก์ที่ 3 ของเรื่อง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับชุดนี้ ชอบไม่ชอบกันไหม คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ